ครับคลิปนี้ก็พามาเที่ยวน้ำตกห้วยโรงนะครับผม น้ำตกห้วยโรงนะครับ ก็จะอยู่ที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ เป็นน้ำตกที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในจังหวัดแพร่นะครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่าจาก ช่องเก่านะครับที่โดนแฮ็กไปนะครับผม ซึ่ง สวยงามนะครับ ผมก็เลยเก็บเอามาลงอีกรอบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ มาเดินทางไปด้วยกันครับผม ช่วงที่ไปจะเป็นช่วงฤดูร้อนนะครับ ประมาณเดือนมีนานะครับ น้ำมันก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าที่นี่คนค่อนข้างมาเล่นกันเยอะเพราะว่ามัน น้ำมันไม่ลึกนะครับ แล้วก็ อยู่ใกล้ๆกับอำเภอร้องกวางนะครับผม ตรงนี้นะครับ น้ำตกห้วยโรงจะอยู่ใกล้กับจังหวัดน่านเลยนะครับ ก็ คนที่มาเล่นบางคนก็อยู่ที่น่านนะครับ เพราะว่ามันไม่ไกลกันมาก แต่ว่าเป็นอำเภออะไรผมไม่แน่ใจเนาะแต่ว่ารู้สึกมันติด กันนะครับผมเนี่ยครับ ดูน้องๆเขาโดดน้ำนะครับ น้ำแบบไม่ลึกมากเล่นง่ายครับผม ซึ่งผมก็ได้ไปครั้งแรกแล้วก็ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลยนะครับ นานมากหลายปีเลยนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเครื่องแรกนะครับ รวมกับโทรศัพท์โซนี่ที่ผมเพิ่งซื้อมาอีกเครื่องหนึ่ง ใช้สองเครื่องถ่ายด้วยกันเพราะว่าถ้าช่วงไหนที่ถ่ายใกล้กับน้ำผมกลัวโทรศัพท์มันตกน้ำนะครับตอนนั้นนะ บรรยากาศร่มรื่นครับผม ถ้าหากใครมีโอกาสนะครับ หรือว่าใครอยู่จังหวัดแพร่ก็ ถ้ามีโอกาสก็สามารถไปเที่ยวที่น้ำตกห้วยโรงได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ขี่รถมาดูวิวน่าอยู่น่าจะอยู่ในเขตของจังหวัดน่านนะครับผม ในบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าเห็นว่าภูเขามันสวยนะครับ ก็ขี่มาประมาณสัก สี่ห้า กิโลนะครับผม พามาชมบรรยากาศชมวิวนะครับ สำหรับตัวผมอ่ะจังหวัดน่านจะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวบ่อยเท่าไหร่นะครับ ขณะที่อยู่ใกล้กันเนาะ ซึ่ง หลังจากนี้นะครับ โอกาสครั้งครั้งหน้านะครับผมผมอาจจะไปเที่ยวนะครับ เพราะว่า เป็นอีกหนึ่ง จุดมุ่งหมายนะครับ เพราะว่าเราดู YouTube แล้วก็ดูรีวิวเยอะมันทำให้เราอยากไปเที่ยวนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ หากชอบใจในการท่องเที่ยวการเดินทางนะครับผม ก็สามารถกดติดตามได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม